เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่หนึ่งร้อยสิบสอง นะหนึ่งร้อยสิบสองแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สองสิงหาคม สองห้าหกหกเป็นวันเข้าพรรษาด้วยวันนี้นะ วันเข้าพรรษาก็ถัดจากวัน อาสาฬหบูชา นะก็สืบเนื่องมาจาก การที่ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูฝน ถ้าหากว่า พระสงฆ์จะจาริกเดินทางไป ไปแบบ ทั่วๆไปก็อาจจะไปเหยียบ ไปเหยียบอะไรอ่ะ พืชไร่ของ ชาวไร่ชาวนาได้เกิดความเสียหายนะ เพราะนั้น พระพุทธองค์ก็เลยทรงบัญญัตินะว่า ในช่วง สามเดือนนับจากเนี้ยก็พระสงฆ์ก็ ให้จำพรรษาอยู่ประจำนะที่ ที่ใดที่หนึ่งของ ของเธอทั้งหลายเว้นแต่ว่า มันมีเหตุจำเป็นจริงๆเช่นพ่อแม่ป่วยอะไรเงี้ยนะต้องไป ดูแล เอ่อบอกหน่อยเพิ่งกวาด ทำลายสมาธิแล้วก็เอ่อ เอ่อแล้วก็แบบยังไงอ่ะแบบมีหรือว่า พระสาธมิกแบบจะสึกอะไรเงี้ยก็ เราก็สามารถที่จะเดินทางไปขอว่าเอออย่าสึกเลยอะไรได้หรือว่าเออมันเกิด เออ กุฏิเสียหายต้องไปหาของมาซ่อมอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นเหตุสตาหาไปได้แต่ว่าก็ต้องกลับมา ที่วัดภายในเจ็ดวัน นะนับแต่วันที่จากไป ที่ที่ออกจากวัดไปนะก็มี มีกฎก็มีข้อยกเว้นให้บ้างนะก็ เป็น หลักธรรมวันนี้หลวงพี่ก็อยู่ที่พระเจ้าห้าพระองค์นะ เจ้าห้าพระองค์ ที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะหน้าฝนซึ่ง เอ่อก็ เอ่อ เป็นความเขียวขจีของ ท้องนาท้องไร่นะ ของท้องท้องนาก็ สวยงามดีนะ ก็ พี่เลือกมาอยู่ที่นี่เพราะว่า เดิมก็รกร้างนะแล้วพอดีมันอยู่ติดถนนใหญ่แล้ว ถ้าหากว่าปล่อยให้รกร้างไปรถผ่านไปผ่านมาเพราะวันก็รถก็ผ่านเป็นพันคันกันนะเพราะนี่เป็นเส้นหลักจาก ฝางไปเชียงรายได้ นะ ก็มีรถวิ่งทั้งวันแหละนะก็ มันต้องทำให้สถานที่สะอาดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เอ่อก็ ก็ได้แรงใจจาก พวกเราท่านทั้งหลายนะวันนี้ก็ได้มาอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเก้า ได้อ่านแล้วก็ได้ความรู้เรื่องที่ว่าที่พระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่เป็นที่รักในโลกเนี่ยมีความพอใจเป็นต้นเหตุ คือเราจะรักอะไรก็ตามรัก เพื่อนมนุษย์ รักคนรักสิ่งของหวงแหนอะไรก็เกิดจากความพอใจถ้าเราไม่พอใจเราก็คงคงไม่ได้รักอะนะ ก็เราแต่งงานกับใครก็เพราะว่าเรารักเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้น การทำทำงานทั้งหลายแหล่ก็ต้องมีสติอย่าว่าแต่การทำงานเลยการ ดำรงชีวิตอยู่เนี่ยก็ต้องมี มีสตินะมีสติเพราะว่า สตินี้เป็นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญพระองค์ ตรัสว่าสติด้วยการระลึกถึงศีลนะคือข้อห้ามจะไม่ทำอะไรที่มัน เอ่อ เอ่อมันผิดศีลแล้วก็ระลึกถึง ถึงทานที่ได้ บริจาคไปอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็แบบว่าเป็น จิตสุดท้ายนะเนี่ยก็ที่นี่ก็จะเป็นพระพุทธเมตตา ที่มีความ สวยงามสง่างามนะ ก็ เอ่อเนี่ยเป็นบรรยากาศที่สวยจริงเพราะนี้ก็จะเป็นด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นท้องนานะเป็นท้องนา ซึ่งตอนนี้ข้าวก็เพิ่งขึ้นนะ ยังไม่ ยังไม่ออกรวง นะยังไม่ออกรวงก็นี่ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงาม อากาศก็ดีนะเพราะนั้น เมื่อเรา ได้ฟังอันนี้อยู่ในหน้า สี่ร้อยสิบหกนะในเล่มที่ยี่สิบเก้า สี่ร้อยสิบหกว่าให้เรามีสติระลึกถึงทานที่เราบริจาคไป อย่างน้อยแบบ คือคนเราแบบบางที ก่อนตายเนี่ย บางที ถ้าเราได้ระลึกถึงคุณความดีที่เราทำบุญกุศลที่เราทำเนี่ย มันก็ทำให้เราไปสู่ภพภูมิที่ดีได้นะ ระลึกถึงคุณธรรมนะคุณธรรมที่เราให้เรา เอ่อเป็น ผู้ที่มีความเป็นเลิศ ที่ดีงามอะไรเงี้ยนะมีสติที่จะกำหนดลมหายใจเข้าออก แล้วพระองค์ก็ทรงให้เราไม่ประมาทคือว่าให้เรามีสติระลึกถึงความตายด้วยว่า ความตายมันมีด้วยกัน ทุกคนนะ แม้แต่ในในชลาสุตตนิเทศนะชลาสุตตนิเทศนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัสว่าชีวิตนี้มันมันน้อยนักนะที่มนุษย์เนี่ยย่อมตายภายในร้อยปี ตายภายในร้อยปีถ้าหากว่าผู้ใดจะมีชีวิตอยู่เกินนั้นเนี่ยผู้นั้นก็ต้องตายเพราะชราเพราะความแก่อย่างแน่นอนไม่มีใครอยู่ ถึงร้อยยี่สิบปียาก หาสักคนสองคนนี่ยากบางทีแบบอาจจะมีนะแบบบางทีเขา เขาจำ จำปีเกิดผิดหรือว่าคนแจ้งปีเกิดผิด นะแบบว่า เกิดเอ่อปีสองพัน เอ่อสี่ร้อยก็ไปแจ้งเป็นเอ่อเกิด สองพัน สามร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ยแบบว่าคือ แจ้งเกิดไปก่อนตั้งสิบปียี่สิบปีบางทีแบบ <coughs> บางทีก็แบบ ความจำก็ไม่ค่อยดีเขาเลยก็บอกว่าเขาอายุร้อย ร้อยสิบปีแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบดูแล้วมันไม่ใช่บางทีมัน ดูแล้วมันแค่ประมาณแปดเก้าสิบเองแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางทีแบบ เดี๋ยวนี้คนก็เป็นอัลไซเมอร์เยอะนะเป็นอัลไซเมอร์โรคความจำเสื่อมจำผิดจำพลาดอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ชีวิตเป็นของน้อยนะเพราะดำรงอยู่ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยนะ ชีวิตนี้น้อยนักนะทุกคนย่อมตายภายในร้อยปีหากใคร ยังมีชีวิตอยู่เกินกว่านี้ก็ต้องตายเพราะว่าความชรา เป็นแน่แท้เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องตายหมด นั้นพระองค์ถึงได้ทรงมี พระดำรัสมี พระโอวาทว่า ให้เราเนี่ยต้องระลึกถึงความตายด้วยนะอย่ายึดมั่นถือมั่นคนที่ มีความยึดมั่นถือมั่นมากก็จะเกิดความเศร้าโศกถ้าเกิดว่า สิ่งของนั้นพลัดพรากหรือสูญหายไปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะแล้วก็ให้ระวัง ระวังในเรื่องของ โลภะโทสะโมหะนะความโลภเนี่ยถ้ามันครอบงำนรชนเนี่ย นะความมืดบอดมันก็จะเกิดขึ้นนะ ความคิดว่าอะไรควรไม่ควร ผิดไม่ผิด มันก็ไม่ได้แบบ เกิดขึ้นมาหรือว่าถ้าเกิดความโกรธมันครอบงำเนี่ยนะความมืดบอดก็เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่า พอโกรธมันก็ทำอะไรที่แบบว่า มันไม่น่าจะทำทำไปแล้วมันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะ มันก็ มันก็เสียหายอ่ะนะ แล้วอีกประการหนึ่งว่า แม้ว่าในสังคม ในสังคมเรานักกฎหมายอาจจะจะมีทนายความนะทนายความก็จะสู้คดีให้ไปตาม ให้ไปตามพยานหลักฐาน นะให้ไปตามพยานหลักฐานเพราะว่าศาลเองก็ตัดสินตาม ตามพยานหลักฐานเหมือนกันศาลเนี่ยบางทีก็น่าเห็นใจก็ต้องตัดสินตามสำนวน ที่ พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการ ทำสำนวนมา และการเบิกความของพยานสอดคล้องกัน หลักฐานแน่นหนาอะไรเงี้ยศาล นะบางที นะบางทีคือต้องก็ต้องตัดสินตาม ตามพยานหลักฐานนะ แต่ว่าใน ในทางธรรมแล้วเนี่ยในทาง หลักธรรมแล้วเนี่ยความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เนี่ย หรือความผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะ คนอื่นเนี่ยจะมาทำให้เรา บริสุทธิ์เนี่ยมันไม่ได้คือผิดมันก็คือผิดนะ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นอันนี้ก็ จะเป็น เนื้อหาสาระใน ในเล่มที่ยี่สิบเก้า นะ เอ่อ ที่บอกว่าความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่ก็อยู่ในหน้าสี่สิบเอ็ด บรรทัดที่เจ็ด ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าคนทำชั่วเองก็เศร้าหมองเองไม่ทำชั่วก็บริสุทธิ์เองคือถ้าไม่ทำชั่วมันก็บริสุทธิ์ใช่ไหมถ้าทำชั่วมันก็เศร้าหมองความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์นั้น เป็นของเฉพาะตน คนอื่นจะทำให้คนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ นะเพราะนั้นอันนี้บางทีการตัดสินของศาลบางทีศาลถ้ามีเหตุแห่งข้อสงสัย ศาลก็ต้องยกประโยชน์ แห่งความสงสัยนั้นให้กับจำเลย นะตามที่พวกเราเรียนกฎหมายกันมาเพราะว่า สุภาษิตกฎหมายบอกว่า ปล่อยคนผิดเก้าคน ดีกว่า จำคุกคนถูกหนึ่งคนน่ะคือแบบเราต้องพยายามที่จะแบบ รักษาผู้บริสุทธิ์ไว้ นะเพราะฉะนั้น การตัดสินนั้นถ้าหากว่าศาลมีความลังเลสงสัยในพยานหลักฐานแล้วเนี่ย ของโจทก์แล้วเนี่ยศาลก็จะยกฟ้องไป นะแต่ว่าบางครั้งจำเลยมันก็รู้อยู่แก่ตัวว่าตัวเองทำผิด แต่ว่าเพียงแต่ว่าหลักฐานมันไม่เพียงพอที่จะเอาโทษได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นั้นเป็นเรื่องเฉพาะตนคนอื่นจะทำให้คนอื่นบริสุทธิ์เนี่ยไม่ได้ นะแล้วก็ชีวิตนั้นมันเป็นของน้อยนะ ชีวิตนี้มันเป็นของน้อย นะชีวิตอัตภาพสุขและทุกข์ทั้งปวงนั้นนะ ชีวิตเป็นของน้อยเพราะดำรงอยู่ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยนะ ชีวิตอัตภาพสุขและทุกข์ทั้งปวงเป็นธรรมที่ประกอบกันชั่วขณะจิตเดียวขณะย่อมหมุนไปอย่างรวดเร็ว นะมันเพราะนั้นเรา เราก็ต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ให้แบบมีคุณค่าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะนอกจากนี้ใน ในชลาสุตตนิเทศนะก็ ก็มี พระดำรัส ไว้นะ ว่า ชีวิตนี้น้อยนักมนุษย์ย่อมตายภายในร้อยปี แม้หากผู้ใดจะมีชีวิตอยู่เกินไปกว่านั้นผู้นั้นก็จะตายเพราะชราอย่างแน่แท้ นะคือไงมันก็ต้องตายอ่ะทุกคน นะเพราะนั้นเราก็ต้องต้องยังไงอ่ะต้องต้องต้อง เอ่ออยู่ในความไม่ประมาทนะที่จะสั่งสมบุญกุศล ชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศกเพราะวัตถุที่ยึดถือว่าเป็นของเราเพราะความยึดถือที่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่ นะ เอ่อ ความพลัดพรากจากกันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง นะคือหมายว่าความพลัดพรากมันเกิดขึ้นแน่นะแล้วความสุขความทุกข์ความเศร้าโศกนั้นมันเกิดเพราะว่าเรายึดมั่นยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น ว่าเป็นของเราอ่ะ นะเพราะว่า ถ้าเราแบบปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ นะที่ พ่อแม่ของเรา หรือคนผู้เป็นที่รักของเราแบบ เจ็บป่วย ด้วยโรคมะเร็งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ต้องเสียชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่า มันเป็น มันเป็นธรรมดาของโลกนี้นะซึ่ง บางครั้งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องของกรรมนะกรรมในอดีตชาติที่ เอ่อเราไม่รู้ว่าเราทำกรรม อะไรมา ชีวิตคนเราบางทีมันตายตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วที่ว่าแม่ก็ต้องแท้งลูกเนี่ย ไม่ได้ทำแท้งหรอกนะแบบมัน มันยังไงอ่ะแบบเด็กมันแบบหลุดออกมาก่อนก่อนครบกำหนดคลอดอย่างเงี้ย หรือหากแม่มีความไม่พร้อมนะแม่ไม่มีที่ปรึกษา แม่เกิดความกลัว แล้วแม่มีประสบการณ์ชีวิตน้อยเพราะแม่เป็นเด็กสาวเนี่ย นะกลัวคำคอรหากลัวการที่จะเลี้ยงลูกไม่ได้ บางทีแม่ก็ต้องตัดสินใจแบบ ทำแท้งนะรีดลูกออกเอาลูกไปทิ้งถังขยะ แต่ว่า แต่ว่า ในความรู้สึกแบบเนี้ย มันเป็น ความบีบคั้นทางจิตใจที่ ที่แบบยังไงอ่ะคือคนแต่ละคนมันมีความพร้อมไม่เท่ากันไง คือ เราอย่าไปประณามเธอเลยเพราะว่า เธอต้องมีความ จำเป็นมีเหตุผลหรืออาจจะเป็นเพราะความด้อยประสบการณ์ชีวิตของเธอทำให้เธอตัดสินใจไปแบบนั้น แต่ว่าในขณะที่ทำไปนั้นเนี่ยความปวดร้าวในใจ มันมีมาก มันมีมากแต่ว่ามัน มันอาจจะเป็น กรรมเก่าในอดีตชาติก็ได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นขอให้ได้เข้าใจว่า ชีวิตคนแต่ละคนความพร้อมแต่ละคนนั้นมันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้ได้ได้เข้าใจว่า เพราะว่าในสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์หรือแม้แต่สัตว์ก็ดีเนี่ย ความรักลูกเนี่ยมัน มันมันมีมากที่สุดแล้วอ่ะในในความเป็นแม่เพราะว่า ลูกก็ถือว่าเป็นสายใย แม่อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นอันนี้ก็ ถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้ให้เราได้เห็นได้พบบ่อยๆแต่ว่าอันนั้นก็ขอให้ได้เข้าใจเถอะว่ามันเป็นความจำเป็น นะที่แบบว่าผู้เป็นแม่ที่เป็นเด็กสาวที่ไม่มีความพร้อม นะ ยังไม่มีประสบการณ์ชีวิตเนี่ย ถึงได้กระทำไปเช่นนั้น ก็ ก็ถ้าหากว่าเธอมีประสบการณ์ ชีวิตมากเธอจะเข้าใจเลยว่า เธอไม่ต้องห่วงหรอกว่า เธอคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ย ปู่ย่าตายายจะจะไม่รักนะไม่มีอ่ะมีแต่จะแย่งกันซะอีกนะมีแต่จะแย่งกัน เพราะนั้น ใครที่คิดจะทำแท้งอะไรเงี้ย ก็ขอให้คิดสมัยเธอว่า ไม่ต้องกลัวหรอกยังไงก็ขอให้ได้ออกมาเถอะ ให้เขาได้ออกมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ถ้ามาสุดๆจริงๆมันก็ยังมีสถาน เลี้ยงเด็กกำพร้า ที่ของกรมประชาสงเคราะห์ที่จะ ดูแล เราไม่ควรที่จะไปทำด้วยการแบบ รีดลูกทำแท้งลูกด้วยตัวเองเพราะมันจะเป็นกรรมใหญ่กรรมหนัก มาก มาก บางทีแบบ ครูบาอาจารย์ที่แบบท่านมีญาณเยอะๆบางทีแบบท่านทักผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงสะดุ้งโหยงเลย เอ๊ะโยมโยม โยมเดินเข้ามาทำไมมีเด็ก เกาะหลังโยมมาด้วย <laughs> อะไรเงี้ยโห ผู้หญิงนะสะดุ้งโหยงเลยเพราะว่าในสมัยเป็นสาวเธอเคยทำแท้งอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะนั้น เอ่อเนี่ยก็ เลยอยากจะได้แบบ บอกให้พวกเราได้ได้ได้เข้าใจว่า มนุษย์ทุกคนก็รัก แม่ตัวเองด้วยกัน ด้วยกันทุกคนเอ้ยรักลูกทั้งลูกรักลูกทั้งรักลูกรักแม่แหละนะ แต่ว่ามันดีมันดีมันเป็นความจำเป็น อะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะ เพราะนั้น ชีวิตนี้มันเป็นของน้อยที่เรา ดำรงอยู่ได้เพียง ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขอให้เราได้ได้มีสติระลึกรู้ นะใน สิ่งที่ตัวเองได้ ได้กระทำ นะไม่รู้อำนาจของความโกรธนะไม่ดูหมิ่น นะนี่ก็มีอยู่มีในในเรื่องนี้ก็มีถ้อยคำ อยู่ว่า คนเรานั้นไม่พึงอำนาจไม่พึงรู้อำนาจความโกรธและความดูหมิ่นพึงขุดลากความโกรธและความดูหมิ่นเหล่านั้น ดำรงอยู่ แต่เมื่อจะกำราบก็พึงครอบงำสัตว์หรือสังขารที่เป็นที่รักหรือไม่เป็นที่รักโดยแท้เหล่านี้เป็นต้น นะก็คือเราก็ต้องแบบ ไม่พึงรู้อำนาจความโกรธและความดูหมิ่นนะเพราะการดูหมิ่นนะก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขา เกิดความเสียใจ ไม่มีความโกรธใช้ความเมตตาดับ ความโกรธเพราะว่าถ้าเกิดความโกรธมันครอบงำจิตใจเราเมื่อไหร่ความมืดบอดมันจะเกิดขึ้นมา ทันทีเลยเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น ในหัวใจของวันนี้ที่ได้อ่านเล่มนี้ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากในวิชาชีวิตตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองก็คือว่าขอให้เราได้จดจำในบุญกุศลที่เราได้ทำไปมีสติระลึกถึงทานที่เราได้ทำไป นะเพื่อเป็นเสบียงบุญ กับตัวเราแล้วก็ขอให้เราอยู่ในความไม่ประมาท นะเพราะว่า ชีวิตนี้มันตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่มันก็อยู่ประมาณแค่ไม่เกินร้อยปีหรอกนะ แล้วก็อย่ายึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไปเพราะว่า ถ้ายึดมั่นถือมั่นมากมันก็จะเป็น ความเศร้าโศก เมื่อเกิดความพลัดพรากหรือสูญหายหรือเสียหายหรือถูกแย่งชิงไปเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นบางทีจึงเกิดมีคดีการฆ่ากันเพราะ คนรักตีจากอะไรต่างๆนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นเพราะความยึดมั่นถือมั่นมาเป็นของเราอะไรต่างๆเราก็ต้องคือไม่ ไม่ยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นที่รักทั้งหลาย ในโลกนี้ ย่อม เกิดจาก เหตุที่มีความพอใจนั่นเราพึงมีสติ ระลึกกัน ถึงศีล ถึงบุญทานที่ทำนั้น ที่ดีงาม มีสติ รู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ได้หลอกว่าทุกคน ตามแก่นสารว่าทุกชีวิต ต้องตาย ไปตามกาล อย่าพึงได้ยึดมั่น ถือมั่นจนเกินไปความยึดมั่นถือมั่น เป็นเหตุ ความเศร้าโศก เพราะ เราเกิดในโลกเพียงอาศัยชั่วคราวนั่น เมื่อเราลาลับ จากโลกนี้พัน สมบัติพัสถาน ไม่สามารถนำติดตัวไปได้เลย แม้ ญาติมิตร ทั้งหลายที่รักยิ่ง ก็ต้องทิ้งร่างเราไว้ให้สัปเหร่อ ให้ได้จัดการ เผาร่างของเรา เชียวนะเธอ เหลือแต่เพียง เถ้ากระดูก เพียงหม้อเดียว เท่ากระดูกนี้ อาจเก็บไว้เพียงบางส่วน หรืออาจลอยน้ำทั้งหมด อย่างเต็มที่ หลังจากนั้น ก็แยกจากกัน ในปฐพี สิ่ง ที่ติดตัวผู้ตายไปนี้ คือความดีงาม ชีวิตนี้ น้อยนักเป็นแน่แท้ มนุษย์ ต้องตายแน่ ในร้อยปีนั่น แม้หากเกินนิดหน่อยเช่นนั้นพัน แต่ก็ต้องตายเพราะความ ชรานั้น แน่นอนเอ่ย ชีวิตนี้เป็นของน้อยอย่างแน่แท้ ดำรงอยู่ ชั่วเวลา เพียงสั้นๆขอให้เราได้ ดำรง คงอยู่ อย่างผูกพัน ใน คุณงาม ความดีนั้น กันเถิดเอ่ย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง การอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเก้าเรื่องในเรื่องของ ชลาสุตตนิเทศ ที่พระองค์ทรงตรัสว่าชีวิตนี้น้อยนัก มนุษย์ย่อมตายภายในร้อยปี แม้หากผู้ใดจะมีชีวิตอยู่เกินกว่านั้นผู้นั้นก็ต้องตายเพราะความชราเป็นแน่แท้ นะ ความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่มีใครทำให้เราบริสุทธิ์ได้เราย่อมรู้ตัวเอง เราพึงไม่รู้ความโกรธ ไม่พึงดูหมิ่นผู้อื่น ระวังในเรื่องของความโลภความโกรธ ความหลงมีสติระลึกรู้อยู่ทุกเมื่อระลึกถึงศีลระลึกถึงทาน ระลึกถึงคุณธรรมระลึกถึง คุณงามความดีของเรา มีสติ รู้ลมหายใจเข้าออกและ ระลึกถึงด้วยว่าเราต้องตายด้วยกันทุกคน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเก้าของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเล่มนี้ขอได้โปรดเป็นเพราะปัจจัยพิบาลประทานพรให้โยมพี่โยมน้องทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาในวันเข้าพรรษานี้ ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร